อาขอเรียนเชิญน้องออฟ สุรพลนะฮะแล้วก็น้องเบลนิพาดาโปรยดอกไม้ นะครับให้กับเครื่อง บวงสรวงนะฮะ โปรย ให้กับเครื่องบวงสรวงเลยครับ
มารอลุ้นเลขนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ
คนละข้างเลยครับออฟกับเบล
จุดประทัดเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเพิ่นสิแจ้งนะครับ
ซ้ายขวานะฮะแล้วก็โปรยเข้าไปในเครื่องบวงสรวงเลยนะครับ
เดี๋ยวเพิ่นสิแจ้งเลขนะครับ
เพื่อเป็นมงคลนะครับ โปรยเลยไหมครับ
เลขจุดประทัดบางหันไหนนะครับพี่น้อง
อาโปรยเลยครับเบลนิพาดาออฟสุรพลหมอลำไอดอลครับ เอาละครับเลขประทัด เมื่อกี้นะครับจุดกันทั้งหมด สอง เขาเรียกว่าสองพวงใหญ่ๆนะฮะมาแล้วครับหนึ่งสามหก
หนึ่งสามหกครับ
จดครับจดครับเมมครับเมมครับแปดแปด
หนึ่งสามหกกับแปดแปดบ่
ต่อไปครับพวงที่สอง หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปดพะนะ
หกเก้า รวย
หนึ่งสองแปด เก็บเป็นหนึ่งหนึ่งแปดเนาะนี่เนาะเลขที่บอดไหมบอดที่บอด
ชัดไหมฮะ
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งสองแปด
เอาละครับรวยรวยครับ พรุ่งนี้รวย
รวยๆครับขอให้โชคให้มาทุกคนเด้อพี่น้องครับ
ต่อไปนะครับขอเชิญน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ จะได้ โปรยดอกไม้และจุดธูปนะครับ ยูทูบเบอร์นะครับประจำการนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งโปรยกับพ่อโจนะฮะ โปรยก็ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่ในระหว่างการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางแฟนเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ และ YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสัญญาณภาพและเสียง ส่งออกอากาศไปที่สถานีวิทยุ คลื่นคนลุกทุ่ง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม และสถานีเครือข่ายอยู่ในขณะนี้นะครับ ไปพร้อมกันทั้งภาพและเสียงและออกทางวิทยุคลื่นหลัก สถานีคนลุกทุ่งครับขณะนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ และตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋ง ได้จุดธูปนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าอุ๋งอิ๋ง จะได้สามตัวเป็นอะไร แม่นไหมอุ๋งอิ๋ง
ไม่รู้ค่ะ
แต่ที่ได้รู้
สามตัวค่ะ
อ้าวเดี๋ยวรู้ไม่ต้องลุกมาเดี๋ยวประกาศรอธูปหมดสักครู่บอสโจเป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับ ดีใจครับ ดีใจ แล้วก็ ตื้นตันใจครับ
เป็นตันใจเนาะในวันนี้นะครับนะครับอ่าถ่ายคู่กันหน่อยกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราจะมี การลำล่องนะครับโดย พ่อปอฉลาดน้อยนะครับที่จะมาลำล่อง เกี่ยวกับเรื่องราวของที่มาของคายอ้อ นะฮะหลายท่านก็จะได้ทราบว่าการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีคายอ้อเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไร โดยคุณพ่อสมบัติ ศิลปินหมอลำอีสานจะมาร่วมเป่าแคนนะครับไปพร้อมๆกันกับการลำล่องของพ่อปอฉลาดน้อยด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญกำนันแกะนะครับได้จุดธูป ในช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับมันจะมีสองพิธีนะครับไปพร้อมๆกันในระหว่างที่พ่อปอฉลาดน้อยจะมาลำล่องที่มาที่ไปของประเพณี วัฒนธรรมขายอ้อโดยมีคุณพ่อสมบัติศิลปินหมอลำจะมาร่วมเป่าแคนขอเรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับที่ด้านหน้านี้นะครับขอเรียนเชิญครับ และในระหว่างนี้นะครับ หลวงพ่อเสือนะครับท่านจะได้ปะพรมน้ำมนต์นะครับอยู่ทางด้าน นี้นะครับ และท่านก็ จะได้ นะครับ ไปสันเพลนะครับในช่วงนี้หลวงพ่อเสือจากประเทศมาเลเซียครับ
สำหรับ นะครับ คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่น้องครับมาฟังเสียงพอปอฉลาดน้อยนะครับเพิ่นสิลำลอง
ท่านจะได้ ปะพรมน้ำมนต์ไปพร้อมๆกันเลยครับในระหว่างที่พ่อปอฉลาดน้อย
นะครับเกี่ยวกับ คายอ้อนะครับพี่น้องครับ
จะได้
เดี๋ยวติดตามชมแล้วก็ติดตามฟังสดๆนะครับอ่าในคลิปต่อไปนะครับผม
ลำล่องสดๆ และหมอแคนอันดับหนึ่ง